กลับมาเจอคุณครูแพมอีกแล้วนะคะ แสดงว่าวันนี้เราเจอกันในรายวิชา ศิลปะสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เราได้ทำผีเสื้อกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำการ์ดอวยพรวันเกิดให้เพื่อนๆกันค่ะ มีเพื่อนคนไหนเกิดในเดือนนี้บ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาทำการ์ดอวยพรให้เพื่อนกันนะคะ แต่จะเป็นการ์ดอวยพรแบบไหน จะถูกใจเด็กๆหรือเปล่า ไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการ์ดไดโนเสาร์กันนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีมาพับครึ่งแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเด็กๆจะต้องเอาด้านสันนะคะ หมุนเข้าหาตัวเรา แล้วใช้มือของเด็กๆวางลงไปบนกระดาษค่ะ แล้วใช้ดินสอนะคะวาดตามรอยรูปมือของเราได้เลย จากนั้นใช้กรรไกรตัดนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง ในส่วนต่อไปคุณครูจะใช้นะคะ ดินสอวาดในส่วนหัวแล้วก็ลำคอของไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ตัดออกมา จากนั้นนะคะ ทากาว แบบนี้เลย แล้วติดลงไปกับลำตัวไดโนเสาร์นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นคุณครูจะค่อยใช้กาวนะคะ หยดลงไปบนตัวของไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ทำการติดปอมๆตกแต่งไว้เป็นลวดลายของไดโนเสาร์นั่นเอง แบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถใช้พู่กันเบอร์เล็กหรือว่าหลอดเล็กๆนะคะ แต้มกาวลงไปที่ตัวของไดโนเสาร์แทนได้นะคะ แล้วคุณครูจะใช้ตาปลอมนะคะ ในการติดลงไปสองข้างแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษสีขาวนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาเคมีสีดำวาดแทนก็ได้ สุดท้ายอย่าลืมวาดปากของน้องไดโนเสาร์นะคะ เป็นไงคะไดโนเสาร์ของเราก็เสร็จแล้ว แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ เขียนการ์ดอวยพรให้เพื่อนนั่นเองค่ะ ไปเริ่มกันเลย การ์ดอวยพรที่คุณครูแพมเอามาฝากเด็กๆในวันนี้น่ารักไหมคะ หวังว่าจะถูกใจเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ารอติดตามนะคะว่าคุณครูแพมจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรมาฝากเด็กๆอีกสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย